ชาวราศีเมษนะคะ ช่วงครึ่งปีหลัง 2568 นี้ พลังงานของเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้ รู้แล้วจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ เรามาเช็คพลังงานความเป็นตัวตนของคุณกันก่อนนะ ไพ่พระราหูนะคะ ไพ่พระศิวะ ไพ่พระพรหมฤาษี โอ้โห เป็นคนเซนส์แรงสุดๆเลยค่ะ เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสรุนแรงมากเลยค่ะ เป็นคนดวงแข็ง แล้วก็มีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องรักษาค่ะ ถ้าช่วงนี้นะคะ รู้สึกเหน็ดเหนื่อย หักโหม ทำงานหนัก เสียสละเพื่อคนรอบข้างนะคะ หรือว่าต้องบริหารจัดการอะไรหลายๆอย่าง หลายๆเรื่องพร้อมกันนะคะ จนรู้สึก เขาเรียกว่าอะไร เหนื่อยเนาะ อาจจะรู้สึกเหนื่อย ก็เหนื่อยก็พักหนักก็วางนะคะ ในชุดนี้ไพ่ใบแรกคือไพ่พระราหู ชุดนี้พลังงานความเป็นตัวตนของคุณ sixth sense สัมผัสรุนแรง มีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องรักษา ถ้าใครคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณนะคะ เขาจะแพ้ภัยไปเองนะ แล้วตัวคุณเองอะค่ะ เป็นคนที่ ดวงแข็ง มักจะ เขาเรียกว่า มีเซนส์สัมผัสที่รับรู้หรือมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำฝันแม่นฝันตรงอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห ผู้ที่เข้ามาฟังคลิปนี้เซนส์แรงมากๆเลย ไพ่พระทักษะนะคะ นี่ถ้าใครเป็นสายศาสตร์การพยากรณ์เป็นแม่หมอพ่อหมอเข้ามาฟังคลิปนี้นี่แบบว่า เข้มขลังจัดเต็มสุดๆเลยค่ะ ไพ่ขุนแผนนางพิมพ์นะคะ พลังงานความเป็นตัวตนของคุณ ไพ่พระกฤษณะ หลายท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะ เปรียบเสมือนเป็นเดอะแบกอะค่ะ เหนื่อยทำงานหนักก็จริงแต่ตัวคุณเองอะก็มีความสุขเนาะ มีความสุขเพราะว่าคุณได้ทำเพื่อคนที่คุณรัก ทำเพื่อคนรอบข้างอะค่ะ คนรักลูกอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ใหญ่ในบ้านอย่างเงี้ย เหนื่อยแต่คุณก็มีความสุขค่ะ พลังงานความเป็นตัวตนของคุณชุดนี้โดดเด่นในเรื่องของคนที่สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ หรือว่าเคารพนับถือพระราหู พ่อศิวะ พระพรหมฤาษี ท่านท้าวมหาพรหม ครูบาอาจารย์ปู่ฤาษี ปู่ฤาษี108 เศียรพ่อแก่ ปู่ฤาษีนารอดอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานของเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านที่ขึ้นมาเนาะ เป็นคนที่เซนส์แรงมากๆเลยค่ะ ชาวราศีเมษที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้ในช่วงนี้นะคะ จากเป็นเรื่องใดนะคะ ไพ่ความไม่เที่ยง สารกาขอดู3ใบก่อนนะเทพธิดาแมงป่อง ไพ่พระราหูไพ่พระราหูมาซ้ำอีกแล้วเนาะแสดงว่า ไพ่เมขลากลามาสูนโอเคเรื่องสำคัญที่คุณควรรู้ในช่วงนี้นะคะ คือชุดเนี้ย เนี่ยไพ่พญาสุขีพคุณเป็นคนขยันเนาะคุณเป็นคนขยัน ไพ่ความไม่เที่ยงกับไพ่เทพธิดาแมงป่องปล่อยวางไม่ได้ค่ะเป็นไพ่กลัวจน แล้วก็มีความกังวลใจสูงถ้าพลังงานคุณเป็นอย่างนี้เนาะเมขลากลามาโสนมันจะ มาขัดค่ะมันจะมาขัดในเรื่องของความสำเร็จถ้าคุณรู้สึกว่า คุณมี ความเครียดหรือความกดดันเนาะเกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แล้วคุณปล่อยวางไม่ได้อันนั้นน่ะคือมันจะมาเป็นตัวกั้นนะคะมันจะมาเป็นตัวกั้นในเรื่องของความสำเร็จขอไพ่ขยายค่ะ นี่ไงทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันค่ะทศกัณฐ์ออกรบพระนางสุรสวดีในเรื่องของทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันมีความเป็นหัวหน้าผู้นำมีความเป็นนักบริหาร หรือ การบริหารธุรกิจหรือบริหารจัดการหลายๆเรื่องพร้อมกันอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่ดาวพระเกศมงคลแต่ตัวคุณเองเป็นคนเก่งนะเก่งในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีอย่างเงี้ยค่ะเก่งในเรื่องของการพัฒนาความรู้ที่จะเอามาต่อยอด โดยเฉพาะ ต่อยอดกับธุรกิจการเงินอย่างเงี้ยค่ะชุดนี้คือถ้าคุณทำหลายอย่างพร้อมกันเนาะแล้วคุณปล่อยวางนะปล่อยวางมีความสุขกับสิ่งที่ทำอ่ะไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความสุขกับสิ่งที่ทำในสิ่งที่คุณรักแล้วมีความสุขแล้วก็พัฒนาความรู้นะถ้าคุณสามารถบริหารจัดการเวลาได้เป็นอย่างดีค่ะลำดับความสำคัญได้อะมันหมายถึงความสำเร็จและมีความสุขที่จะต่อยอดในเรื่องของการเงินอย่างเงี้ยค่ะ ชุดเมื่อกี้จุดอ่อน ความเป็นตัวตนของคุณอ่ะเป็นคนเก่งเป็นเสาหลักเป็นคนที่เสียสละแล้วก็รักครอบครัวค่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีความพิเศษในตัวเองอะค่ะ แต่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบจริงจังเนาะทำอะไรแบบเอาจริงเอาจังอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนจริงจังกับชีวิตอะ แต่คุณก็มักจะประสบความสำเร็จด้วยความที่เป็นตัวตนของคุณอย่างนี้แหละแต่มันก็มีข้อควรระวังในเรื่องของการตึงเกินไปเนาะหรือความเครียด แต่ถ้าคุณบริหารจัดการอารมณ์ของคุณได้รวมถึงบริหารจัดการ หน้าที่เรื่องสำคัญที่คุณต้องทำได้ค่ะพลังงานมันจะเปลี่ยนเนาะความสำเร็จจะราบรื่นขึ้นนะคะจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสำคัญในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะที่ชาวราศีเมษควรรู้นะคะเทพสุข เทพสุขขอให้มีความสุขกับรูปแบบการใช้ชีวิตค่ะดูแลเสื้อผ้าหน้าผมรูปร่างหน้าตาของคุณเป็นอย่างดีอะค่ะแล้วก็ขอให้มั่นใจในตัวเองนะคะเทพพุทธเป็นคนเก่งแต่ขาดความมั่นใจค่ะพระพิฆเนศปางราชาโชคค่ะ พระพิฆเนศปางราชาโชคไม่ใช่ว่าทุกราศีจะได้นะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบใหญ่แล้วก็เป็นไพ่ที่โชคดีมากในเรื่องของความสำเร็จโดยเฉพาะความสำเร็จในด้านการเงินและการทำธุรกิจอะค่ะ ช่วงครึ่งปีหลังเนาะชาวราศีเมษนะ แม้ว่าจะทำหลายอย่างพร้อมกันเนาะมีความเครียดความกดดันเนาะแต่ถ้าบริหารจัดการเวลาได้นะแล้วขอให้แบบมีความสุขกับสิ่งที่ทำนะ เปลี่ยนพลังงานอะอย่าเครียดอย่ากดดัน แล้วขอให้มีความสุขแล้วก็ค่อยๆทำไปค่ะ จะปังมากๆเลยนะ การบุกเบิกในเรื่องของการทำธุรกิจการงานการเงินการค้าการขายไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชคแต่คุณต้องปลดล็อกตัวเองก่อนนะ การเงินก็จะดีขึ้นตามมาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ดีขึ้นตามมานะดีมากด้วยค่ะจากความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังเนอะแต่ว่าความสำเร็จอะมันไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองเงี้ยค่ะเราประสบความสำเร็จแบบมีความสุขก็ได้ลองปรับทัศนคติดูลองปรับพลังงานดูอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเงินก้อนใหญ่รออยู่ค่ะช่วงครึ่งปีหลังเนาะไม่เกินจริงเลยค่ะถ้าคุณลุยไปแล้วแล้วคุณทำหลายอย่างนะคือวางแผนหลายอย่างต้องทำหลายเรื่องพร้อมกันแต่ก็ยังแบบบริหารจัดการหรือว่าบุกเบิกเริ่มต้นในการทำธุรกิจได้อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยโชคลาภปาฏิหาริย์วาระบุญส่งผล ติดขัดก็ได้รับความช่วยเหลือมีผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมมีลูกน้องบริวารที่ดีคนเก่งเข้ามาช่วยทำงานให้กับคุณเนี้ยค่ะทำให้คุณประสบความสำเร็จเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พลังงานของเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านท่านอยากบอกอะไรกับคุณนะคะชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ พระกฤษณะนะคะ ให้พระกฤษณะเป็นเด็กดีนะคะเป็นเด็กที่เก่งเนี่ยบ้านนี้เจ้าที่แรงค่ะปู่สมเฝ้าทรัพย์แต่ว่าอยู่แล้วรวยนะ เป็นไพ่แบบ เจ้าที่ให้คุณนะคะแล้วคุณก็เป็นแบบเป็นเด็กดีอ่ะเป็นเด็กดีเป็นเด็กดี เขาเรียกว่าไง เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเด็กดีในสายตาเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยค่ะเป็นเด็กดีเรื่องอะไรไพ่พระอินทร์ไพ่พระอินทร์เขาจะโดดเด่นในเรื่องของคนดีมีศีลธรรมชอบสร้างบุญสร้างกุศลทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เวลาที่คุณสร้างบุญสร้างกุศลอย่างเงี้ยค่ะคุณแผ่เมตตาให้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านอุทิศบุญให้กับที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้เจ้าที่เจ้าทางรับรู้อย่างเงี้ยค่ะเป็นบ้านที่เจ้าที่แรงแล้วก็ให้คุณกับคนดีมีศีลธรรมค่ะ เนี่ยทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาตลอดไม่ขาดสาย ทำงานเก่งหาเงินเก่งเนี่ยค่ะการเงินไม่ติดขัดเลยค่ะการเงินไม่ติดขัดเลยแต่ว่าระวังในเรื่องของความเครียดการหักโหมทำงานหนักระวังในเรื่องของสุขภาพ หรือการนอนดึกอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพียงข้อควรระวังนะคะถ้าจัดสมดุลได้อะเรื่องนี้ก็ไม่ได้ส่งผลค่ะ โอ้โหมาอีกแล้วค่ะ พระพิฆเนศปางราชาโชคพลังงานของเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เจ้าที่แรงให้คุณกับคนดีมีศีลธรรมสิ่งที่คุณได้บุกเบิกเริ่มต้นไปแล้วอะค่ะแม้ว่าช่วงนี้อาจจะอึดอัดกดดันนะ <coughs> อาจจะอึดอัดกดดันนะคะเพราะว่า3ใบแรกในช่วงแรกเนาะ เป็นไพ่ที่แบบว่าจริงจังกับชีวิตเนาะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จเพราะว่าคาดหวังความสมบูรณ์แบบ ทำอะไรแบบ เล่นใหญ่อะจัดหนักอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าค่ะ ชุดนี้พลังงานเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะคะอยากบอกอะไรกับคุณเนาะสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ค่ะในเรื่องทรัพย์สินเงินทองการเงินนะคะคุณจะประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายค่ะประสบความสำเร็จแบบปาฏิหาริย์มีรายได้ไหลมาเทมาตลอดไม่ขาดสายมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ หรือได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะผู้ใหญ่ในบ้านเงี้ยค่ะผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมจะทำอะไรก็ให้ความรักให้ความช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่สำคัญก็มาจากความสามารถของคุณด้วยค่ะความสำเร็จไม่ได้มาจากความฟุกค่ะมาจากความขยันความมุ่งมั่นการเป็นผู้นำการพัฒนาความรู้ทักษะการค้าการขาย มนุษยสัมพันธ์โดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดการเจรจาติดต่อการประสานงานอาจจะเหนื่อยกับการให้ความรู้เหนื่อยกับการช่วยเหลือเหนื่อยกับการบริหารเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จเหนื่อยแต่มีความสุขค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้ชาวราศีเมษที่เข้ามาฟังคลิปนี้ทุกท่านนะคะขอให้คุณมีความสุขประสบความสำเร็จสมหวังดั่งคำทำนายค่ะหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทัก ข้อมูลที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ สาธกาพรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ